เอ้ยโบเป็นไรอ่ะเปิดใจไหม
ไม่บอกไม่บอก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เออไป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  เฮ้ย เฮ้ยอย่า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 ขึ้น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  ขึ้นขึ้น
Hi ตอนนี้มี IG รับคอมมิชชั่นแบบเป็นทางการแล้วนะ เปิดรับเป็นรอบ ราคาเข้าถึงง่าย มีตัวอย่างมากมาย ใครสนใจพิกัด IG pm_cms ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ Let's go คลิปนี้มีคำหยาบคาย กรุณาใช้จักรยานในการรับชม
พร้อมแล้ว
เฮ้ย
ผมเป็นคนดีครับ
ครับ ผมไหนวะแยกเสียงไม่ออก
ผมชื่อชิว
อ๋อ
ใครตาย
ชิว
โอเค
สู้นะว่า กูจะชนะสูตรให้
อุ้ยอันนี้คือเปิดใจเหรอ
ไม่กูแค่บอกเฉยๆว่ากูอยาก
อ๋อ งงไอ้เหี้ย
ไม่มี sniper ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ เอ้ยเอ้าอะ ไอหายไปไหนแล้วอ่ะ
มีคนหาย
ไอหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย ไอ้มันมาไปเฉยเลยอะไรวะ ไอ้หายไป
ไอหายจริงแป๊บนึงไปหาอาหารดิ
เฮ้ยมัน
ทำงาน
ฮัลโหลเอ้า ฮะ
มันมี กูกดชนะสะ
ชนะศาสตร์คืออะไร อ๋อ
ชนะสูตร
ไม่นะ
นั่นไงกูว่าแล้วมีคนตายจริงด้วย
เปิดเป็นนกพิราบ เปิดเป็นนกพิราบ
อ๋อโอเคเฟิร์สนกพิราบตายซะไอ้เหี้ยตกโคก
แต่ว่าใครฆ่าเฟิร์ส
เออนั่นแหละใครฆ่าเฟิร์ส
ไม่ใช่ กูรู้
ไม่ไอบริษัทไอบริษัท
เห็นเจอรี่อยู่กับเฟิร์สอะ
กูไม่เจอใครเลย
ไม่เห็นเจอรี่อยู่กับเฟิร์สล่าสุดอะ
ไม่แต่เจอรี่อยู่ ข้างนอกไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้เฟิร์สมันไปตายในหมอกอะ ทำงาน
ประชากรเฉยเท่ากับว่าเราเสียไปหนึ่งแล้ว
จิมตรงเป็ดจิมตรงเป็ด
ข้ามไหนแหละ
นัวอย่านัว
โอ้ปีใหม่บอปีใหม่ปีใหม่มั่วแล้วไอ้เหี้ย
เอาอย่าอยากเล่นอยู่อย่า
มันลด cooldown เว้ยมันลด cooldown คิวแค่นั้นแหละมันเลยฆ่า
เป็นไปได้โทษกันอย่างนี้
อย่า
สับกูโดนบวก
เล่น
ก็แต่ล่าสุดกู
ไม่ขอโทษทีเพื่อนโอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขึ้นเลยว่ะ
รอดละรอด
ยังเกือบโดน
ตัวเหี้ยแล้วเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
น้อยน้อย
เหี้ยเหมือนเขา
เฮ้ย
เฮ้ย
เปลี่ยนได้เปลี่ยนอ่ะ
เฮ้ย
เมื่อกี้เสียงใครเปลี่ยน
นี่เหรอ
สวัสดีพชรพชรน่าสงสัยนะ
เอ้ยผมทำอะไรผิดอ่ะ
อะไรวะ
สีดำวะให้กูไม่ได้ทำ
อะไรวะอ้าวอ้าวแอบไปเนี่ย
สีดำเพิ่งขึ้นมาจากศพอ่ะ
ผมเป็นนายอำเภอ
แอบไปเนี่ย
อ้าวเอากูเป็นนายอำเภอแค่กูหมั่นไส้ส่วนตัวแค่นั้นเอง
เมื่อกี้กูก็หวังหน้าเพิ่งขึ้นมา
เราเชื่อสีดำเราเชื่อสี
หรือว่าไอ้นอกกับบอสสองคนเป็นเปล่า
เอ้ยเอ้ย
บอสเป็น
แจกให้โอ้ยไอ้จอม
ไอ้จอม
เฮ้ยเอาดิ
เดี๋ยว
เอาหมดผิดเอา
ไอ้จอมไอ้จอมชิมมังเหรอจอมชิมมังเหรอชิมมังชิมมัง
ไอ้หมดสีดำ
รู้แล้วเป็นแจนี่เอากูออกไป
ชิมมังชิมมัง
เดี๋ยวยอมเหมือนโกตีเลยเหี้ยเดี๋ยวยอมเหมือนโกตีเลย
กูอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวก็ด้วย
มีถั่วไหมมีถั่วไหม
ไอ้ยอมเราเสียเป็ดดิ โดนแดก
ตายตายมาใช่ไหมไอ้เหี้ยฆาตกร
ไอ้โบ๊ทแล้วถ้าไม่ใช่อ่าน
เฮ้ยเอาเข้าปากไปเลยกูเพิ่งมา
แล้ว
พี่จอมไหม
ขนม
ไฟเบอร์คือแดก
รีบอยู่
เอ้ยเอา
อย่า
เอ้ยเอาหวังน้าไปไหนอะฮัลโหลหวังน้าไปไหน
นะทำ quest เอางูออกก่อน
เอ้ยสามฐานเสืออีกแล้ว <laughs> ยึกคนละไหวเลยสัส
เฮียกูไม่ไว้ใจไอเลย
หนึ่งในเราไม่เคยเอาไอรีบอีกแล้วเห็นป่ะไอรีบอีกแล้วเว้ย
วี
ใช่ไหม
พี่ซิม
สงสัยตลอดเลยครับ
ไม่มีอะไรครับ
เอา
พชรพี่พร้อมนะพี่ได้คู่พี่เป็นนินจาเคป่ะ
มันเดินเข้าตรงนี้ไม่ได้
เลอะ
นี่พี่
มันทำยังไงเนี่ยเนี่ย
อะไรหรอ
น้องเป็นอะไรอ่ะ เอ้ยโบเป็นอะไรอ่ะเปิดใจไหม
ไม่บอกไม่บอก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เออไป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  เฮ้ย เฮ้ยอย่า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 ขึ้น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  ขึ้นขึ้น สวัสดีจ้า
อันนี้ทำยังไงอ่ะ อันนี้ทำยังไง
ไม่รู้ไม่มี quest นี้อ่ะ
ผมไม่รู้ไง
มีคนตาย
พี่ไอ้ quest ด้านล่างนี่มันทำยังไงวะ
นั่นน่ะสิ เฮ้ยครูดาวยังไม่มาเราก่อนครูดาวยังไม่มาเราก่อนแป๊บนึงเป็นดีจ้าครูดาวมานานอ่ะเออดีได้ได้
ไอ้ครับ
เอ๊ะหวายคือใคร
เดี๋ยว
ฆาตกรตาแตกสาม
ไอ้
เจ็ดอ่ะ
เหี้ยโคตรเถื่อนเนี่ย
กูเห็นชื่ออย่างเดียวเลย
ไปตัวแรกเลย
กูว่าแล้วว่าเจอรี่เป็นแน่ๆมันอยู่กับไอ้เฟิร์สแล้วเฟิร์สก็ตาย
เจอรี่เก็บกูตัวแรก
ไอ้อู๋น้องรัก
มึงจะเปลี่ยนเสียงทำไม
เอ้ยทำไมเฟิร์สไปตายในนั้นน่ะ
เมื่อกี้กล่อมเสียง
ไอ้เหี้ยเป็ดโลกกันชิบหายเลย
มึงเคยเห็นนี่ป่ะชิมบังร้องเพลงอ่ะ
กูเป็นดารา เป็นดารา
ใครเป็น
เฮ้ยมันเป่าเลยเหรอ
ตรงนี้ละ
จอเป็นโดโด้หรือเปล่า กดเลยอ่ะ
เอ้ยอ่านแม่งเรื่องโดโด้วะเก่งมากเพื่อน
คนไป
เป่าอ่ะคือรีบเป่าอ่ะ
รอบนี้กูรอเช็ควิญญาณกูรอคุยกับวิญญาณรอบเนี้ย
คือจะบอกว่ากูเป็นเองอ่ะ
เอา
โคตรพิรุธเป็นโดโด้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
โคตร
เป็นโดโด้หรือเปล่า
ไม่กูจะบอกว่ากูเนี่ยเป็นโดโด้เองอ่ะ
แต่อยู่
โหวตได้ปะโหวตให้หน่อยดิขอร้องอ่ะ
อยู่ๆก็อยากให้โดนโหวตอย่างงี้เหรอ
เป็นอย่าโดนโหวตจัด
คือกูเป็นโดโด้ถ้ามาเชื่อก็ลองโหวตดู
เชื่อ
ถ้าอยากโหวตวาย
มึงลองนึกว่าโหวตแล้วอยู่ๆเกมจบเลย
อีช็อตฟิวนะ
โหวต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 
เดี๋ยวโหวตจริงมั้ยเนี่ย
จริงโหวตให้จริงเลยแหละ
ไม่ได้โหวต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 
โอเคโอเคโอเค
ระหว่างหน้าไปไหนหว่างหน้า
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณ
เฮ้ย
เฮ้ยสามคนนั้นใครอ่ะ
ไม่ใช่กู
กูอยากแพ้
อยากแพ้
แพ้คุย
หวังหน้าไปไหนหวังหน้าไปไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮะ กูทุบต้องทุบอะไรเนี่ย
ตบหนูแล้ว
ไอ้ที่ชิวโหวตแล้วไม่เป็นคน
ไอชิวรู้ไอชิวเห็น
เฮ้ย มีคนตาย
ก่อนหน้าตายไอ้ใหม่ใหม่ใหม่
ก่อนหน้า
ใหม่ใหม่ใหม่
ใหม่ไปเนี่ย
กูเห็นตกไม่รู้ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว กูยังอยู่กับหวายอยู่เลย
ว่าตอนแรกกูเห็นตกเว้ย
อยู่กับคนที่ชื่อหวายกับ
ไม่ได้อยู่ ไม่อาถามนี่ไม่อยู่กับอาจ
ไม่กูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
เฮ้ยชิมังชิมังชิมัง ชิมังเนี่ย
เสียง
ไม่คือ
น้อง
คือต้มเป็ดอะต้มเป็ดอยู่กับหวายกับอาจเว้ยไปเคลียร์สามคนอยู่มุมซ้ายบนเลย มันเรียกไปเคลียร์
เคลียร์อะไรแต่เซนส์กูไม่ดีกูเลย
เฮ้ยชิมังชิมังไอ้เหี้ยใครเอาชิมังเล่นเกมอ่ะ
เอาชีมังออกไปที่ลำคาญ
คือเพื่อนเขาจริงจังไอ้เหี้ยมาทำเสียงอะไรก็ไม่รู้
สกิปก่อน
ปีใหม่
เพื่อนเขาว่าจริงจัง
ปีใหม่อะไร
ไอ้ใหม่ไอ้ใหม่ไอ้ใหม่
เอาไอ้ใหม่อะไรอะก็ใหม่อยู่กับอัดกับอู
ไม่
แล้วก็
มังเงียบดิ
กูก็อยู่ที่เดิมมากูหาไฟเข้า
โดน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 
ชิมัง
ไอ้เหี้ยชิมัง
ไอ้ชิมังโดน
ไอ้เหี้ยชิมัง
ชิมังลงไปโดนแดกแล้ว
โอ้ยท่าสวย10 คะแนนเต็ม
อร่อย
แม่งเคี้ยวเอื้องเลยไอ้เนี่ย เอื้องหน้าเหมือนจอมเลย
ฮัลโหลมาแล้ว ฮัลโหลเจนี่มาแล้วจ้า
ไอ้นี่ไงยังดูยังไม่
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ได้เลย
อยู่ด้วยกันรอดเลย
จะได้เชื่อทีเดียว
เฮ้ยอะไรอะไร
ไปไหนกันอ่ะ
ไปไหนจะไปไหนตอนนี้เราเหลือกันกี่คนนะ
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ตอนนี้เดินไม่ได้เลย
เฮ้ยนี่ไอ้จุ๊ม
อย่าแยกกัน
Stick in together
เออไม่ค่อยไว้ใจว่ะแก๊งนี้
โดนกันเยอะๆกูจะได้เชื่อทีเดียวเลย
อุ้ย เฟิร์สเป็นโดโดหรือเปล่า
เออครบแล้วเนี่ย
ใช่
ครบแล้ว
เนี่ยเอาเลยเนี่ยเอาเลยเอาเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนอะ อะไรอะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยไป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 
นี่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 
ไปไปไปเร็วๆเข้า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  รอครูดาวแป๊บ รอครูดาวแป๊บ13 วิ
รอพี่
ไปดูศพพี่ไปดูศพผมฆ่าได้เลย
เอ้ยเรายืนงี้เลยเหรอเอาจริงปะเนี่ย ไอ้
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
ฆ่าเยอะมากอ่ะ
กูไม่ชอบ
กูไม่ดีแล้วกูยังแดกไม่ทันอ่ะ
กูผิดที่ไว้ใจไอ้หวาย ไอ้หวายเอากูอีกแล้ว